สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับ Nonnoi นะ ก็อยู่กับเกม Undecember นะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาทำถุงมือมานากันนะครับ ก็อ้างอิงจากท็อปเซิร์ฟอันดับห้าของกายภาพนะครับ ถุงมือนี้เนี่ยจะเป็นออฟบอสของมิลาสติ นะครับเขาใช้ป้องกันเกราะ แล้วก็เอกลักษณ์เป็นการใช้ทรัพยากรลดลงนะครับ มีความเร็วโจมตี ความเสียหายเย็นคลาสเป็นความเสียหายกายภาพแฟลตเนาะ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือทุกครั้งที่โดนเป้ามานาบวกสองนะครับ แล้วก็มีออฟขยายความเร็วโจมตีจากบอสอควิล่านะครับ เสริมตำนานเป็นความเสียหายเนาะ แล้วก็ยัด เอ่อเจเวลดำ ขยายความเสียหายนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องทำถุงมือตัวรับ ให้เปอร์เซ็นต์เยอะๆก่อนนะครับ ส่วนตัวส่งเนี่ยผมเริ่มทำ จากมิลาเซตินะครับ เราจะทำทุกครั้งที่โดนเป้ามานาบวกเนาะ แล้วก็ความเร็วโจมตี แล้วก็ความเสียหายไอเย็นนะครับ แล้วก็จะ craft ตามเขาเลยให้เป็นกายภาพเนาะ ตัวส่งเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องตีเปอร์เซ็นต์นะ ตีแค่ตัวรับก็พอนะครับ เนาะ แล้วก็อันนี้ของอควิล่าครับ จะมีออฟบอสที่เป็นขยายความเร็วโจมตีอยู่ อ่ะ เริ่มเลยนะครับ ก็ ตีพลังอำนาจของถุงมือตัวส่งก่อนนะครับ ใช้เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เพราะว่าจะเป็นเลเวลที่เอ่อสามารถเจอ option tier สิบสาม ได้นะครับ แล้วก็จะประหยัด เอ่อตัว craft ม้าน้ำแห่งดวงดาวเนาะ เวลาเรา craft นะครับ ก็ตีออฟเป็น เอ่อ rare หก option นะครับ แล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเห็นว่าความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ความเสียหายเย็น หนึ่งจุดหก แล้วก็ทุกครั้งที่โดนเป้ามานาเนี่ย สามจุดหก นะครับ Essence Lock Rare เนี่ยจะไม่มีตัว ความเสียหายบวกมานาเนาะ ก็ให้เลือกไอเย็นก็ได้หรือความเร็วโจมตีก็ได้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหก เท่ากัน เน้นล็อก rare อันที่เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดนะครับ เนาะ แล้วก็เลือกสามออฟหน้าที่เราต้องการนะ แล้วก็ตั้งสุ่มไปเลย ต้องเจอทั้งสามออฟนะครับ กดไปเลยครับพันครั้ง ก็ถ้าโชคดีก็จะเจอเร็วนะครับ ก็บางทีพันหนึ่งนึงยังไม่เจอเลยนะ แต่อ่าอันนี้เราเจอแล้วนะครับ ก็ได้ทั้งความเสียหายเย็นแฟลตทุกครั้งที่โดนเป้ามานาแล้วก็ความเร็วโจมตีเนาะ อ่าทีนี้เราก็จะไปถ่ายโอนบางส่วนนะครับ เอาตัวส่ง ไว้อันแรกตัวรับที่เปอร์เซ็นต์เยอะๆไว้อันที่สองนะครับ เช็คความเรียบร้อยตรงกลางอีกทีหนึ่งว่าโอเคถ้าโอนแล้วมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มีโอกาสที่จะโอนมาแค่สี่ออฟด้วยนะ เพราะนั้นก็ลุ้นกันนิดนึงนะครับ ถ้าโชคดีก็ได้หกออฟไม่ต้องลุ้นเลยเพราะว่ามาหมดเนาะ อ่านี่โชคดีครับได้หกออฟโอนมาหมดเลยเนาะ อย่างนี้ก็ไปที่ step ถัดไปได้เลยนะครับ อ่าไปที่โคล็อกโคครับ เราจะ ลบ ลบหลังนะครับ เนาะ ก็เช็คครับอ่าอย่าลืมนะถุงมือตัวรับต้องตีบรรยากาศไว้แล้วนะ ก็คือตีของอควิล่าไว้แล้วนะครับ อ่าใช้ essence ลบหลังนะครับ เนาะคือคือถ้าเราไม่ทำถุงมือเป็นอควิล่าตัวรับไว้ก่อนเนี่ย เราจะไม่สามารถเจอ option ขยายความเร็วโจมตีได้เนาะ อ่าโอเค ลบหลังเสร็จแล้วก็มากดเวสเปอร์ครับ ก็ขอให้ได้สัก สิบ สิบสาม สิบสอง หรือสูงสูงกันนะ อ่าอันนี้สิบ สิบสอง สิบสามก็คือใช้ได้ครับ อย่างน้อยเน้นเลยนะ ทุกครั้งที่โดนเป้ามานาเนี่ยต้องบวกสองนะ tier มันสูงสุดที่สิบนะครับ อ่าแล้วก็มาทำออฟหลังกัน ก็ใช้เป็น essence เสริมหลังกับลบหลังนะครับ อ๋อ ก็ เน้นไปที่ขยายความเร็วโจมตีครับ คิดว่าควรจะ tier สิบขึ้นไปนะครับ ถ้าได้สิบสามก็ยิ่งดี ส่วนอีกสองออฟเนี่ย ก็เอาจะเป็น cri cri โจมตี cri damage เนาะ ความเสียหาย สูงสุดก็ได้นะ มีโอกาสตีเบิลก็ได้ อ่า ทีนี้เรา ทำได้เป็นขยายความเร็วโจมตี tier สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ค่า cri โจมตีสิบเอ็ดนะ แล้วก็ได้ป้องกันไอเย็น tier สิบสามนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทีนี้ก็แอบมาดูนิดนึงครับว่าถ้าใช้ Essence Serpent มันมีโอกาสสุ่มได้อะไรบ้างนะ ก็โอกาสเกลือเยอะ เพราะนั้น Nonnoi ก็จะไม่ใช้นะครับ ก็มาที่ craft เลยครับ เนาะดูก่อนครับ เออไอเย็นนี่มันมีโอกาสโดนแล้วออกอะไรบ้างนะ มีได้เลือดนะครับ นะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เราจะเริ่มที่ การ craft ความเสียหายไอเย็น ให้เป็นกายภาพเป็นหลักเนาะ อ่าก่อนที่จะไปเรื่องของการ craft เราก็มาตีตัวเขาเรียกว่าตัวเลขด้านหลังก่อนนะครับ ถุงมือนี้เนี่ยตีก็เน้นที่ความเร็วโจมตีแล้วกัน เพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันเป็น fixed cost หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทุกครั้งที่โดนเป้ามานา แล้วก็อื่นๆนะครับ อ่า แล้วเราก็ขึ้นตำนานไปแล้วนะครับ พากไม่ทัน <laughs> อ่าโอเค ขึ้นตำนานเกลือไปนะ เพราะได้ป้องกันกับ critical สมุนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไป step ถัดไปกันต่อเนาะ ก็คือ การทำพลังอำนาจนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมาเลือกได้เลย พอเราขึ้นตำนานแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกดพลังอำนาจโดยที่ออฟข้างในมันไม่เปลี่ยนแปลงแล้วนะ เพราะว่ามันขึ้นตัวกุญแจล็อกไว้แล้วนะครับ อันนี้ Nonnoi จะเลือกเป็นเมื่อ stat มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะได้ความเสียหายเพิ่มนะครับ นี้กดไปห้าครั้งยังไม่ได้นะ ก็ กดอีกครั้งหนึ่งครับ ได้เป็นได้แล้วนะครับ ได้ความเสียหายบวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็กลางๆนะ แต่ก็ถือว่าตรงกับที่เราต้องการแหละ อ่า ตอนนี้ก็จะได้ถุงมือที่พอเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ ก็มาในส่วนของการ craft ได้เลย อ่ะอย่างที่บอกครับ craft เราจะเน้นเปลี่ยนความเสียหายไอเย็นให้เป็นความเสียหายกายภาพแบบแฟลตนะครับ โอกาสน้อยมาก หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่การเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ความเสียหายกายภาพแบบแฟลตที่เยอะกว่าปกติ นะครับ ก็แลกกับความยากในการหาเนาะ ก็กดไปครับ ก็เรียกว่ามีพันหมดพันมีหมื่นหมดหมื่นนะ ถ้าดวงมันไม่มานะครับ ก็กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับ เออบางทีเนี่ยเจอเป็นความเสียหายกายภาพเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะลอง craft ระดับสูงดูก็ได้ครับ อ่า อันนี้ดันไปโดนขยายความเร็วนะ ซึ่งเป็นอันที่เราไม่ควรโดนมากที่สุดเลย เพราะว่า ขยายความเร็วโจมตีเนี่ยเป็นอันที่สำคัญนะครับ ก็ลบทิ้งนะ แล้วก็ทำใหม่นะครับ อ่า ทีนี้ก็ craft ไปเรื่อยๆครับ กดไปประมาณหมื่นกว่าครั้งนะ เอ้ย ไม่ใช่ หมื่นกว่าอันนะ ก็ได้ความเสียหายกายภาพแฟลตมาแล้วนะครับ tier สิบสามด้วยนะ สวยมากๆ อันนี้เนี่ยจะหยุดก็ได้นะ ก็คือแค่นี้มันก็สวยแล้ว แต่เพื่อนๆจะ craft ระดับสูงเสี่ยงหน่อยก็ได้นะครับ ก็ประเมินความเสี่ยงกันเอาเองนะ ว่าถ้ามันไปตกที่เอ่อ option ไหนแล้วมันเกลือเนี่ยมันก็จะทำให้เราต้องเสียเยอะนะครับ หากผมตัดสินใจที่จะเสี่ยงนะครับ ออกมาเป็น mana บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่ากลางๆไม่ดี แต่ก็ไม่ได้เจ๊งนะครับ ก็ใช้ได้ครับ อย่างที่บอก mana เราน้อยเราได้ mana เพิ่มก็ดีครับ อ่ะทีนี้ ก็มาถึง op ตำนานที่มันเกลือนะครับ ก็ เอาสักหน่อยครับ ใช้การ หมุนย้อนกลับทั้งหมดนะครับ ใช้หินโอนถ่ายแล้วก็ดวงดาวย้อนนะ เพื่อที่จะรีให้มันเป็นระดับแรนะครับ แล้วก็จะได้ขึ้นตำนานใหม่ที พูดง่ายก็คือซื้อโอกาสขึ้นตำนานใหม่นั่นเอง ใช้เงินไปอีกสามล้านนะครับ อ่ะ ก็ลองดูกันครับ ว่าขึ้นอีกทีเนี่ยมันจะเกลือไม่เกลือนะ ดูที่อัตรา option ดูก่อนนะครับ พลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ ดีครับ ต้านทานธาตุก็ดีนะ คุ้มกันหนาวสั่น คุ้มกันไฟช็อตก็ดีนะ เป็นสี่แล้วนะครับ เอ่อ ความเสียหายก็ดีครับ เป็นห้า ค่า cri เป็นหก แม่นยำเป็นเจ็ด แปด เจ็ด ห้าสิบหก นะ โอกาส ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะไม่เกลือนะครับ กดไปปุ๊บเป็นความเสียหายแล้วมีแถมครับ นะ มีได้กดอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้มีพลังชีวิตต้านทานธาตุนะครับ คุ้มกันหนาวสั่น คุ้มกันไฟช็อต โอ้โห โอกาส สี่ในห้าครับ กดไปปุ๊บเป็นพลังชีวิตนะ บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือตึงจัด นะครับ แล้วก็ได้เป็น tier เออเขาเรียกอะไรนะ เปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะ แทบจะขอบบนเลยนะครับ อ่า แล้วก็ patch ใหม่เนี่ย การทำแค่นี้ยังไม่จบนะ เราต้องมาทำ เอ่อ เจาะรูใส่เจเวลกันอีกนะครับ ก็เจาะเรียบร้อยครับ เป็นสีดำเนาะ Nonnoi เตรียมเพชรไว้แล้วนะครับ ก็เป็นเพชรที่เป็น option นักฆ่านะครับ ได้ค่า cri แล้วก็ crit damage อีก ก็ใส่เรียบร้อยก็อย่าลืมมาตั้งเป็น Favorite ด้วยจะได้ไม่เผลอขายหรือย่อยทิ้งนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะได้ถุงมือใหม่มาแล้วนะครับ เทียบกับของเดิมเนี่ยก็เรียกได้ว่า เอ่อ ผมคิดว่ามันดีขึ้นนะ อืม เพราะเรามีทั้งความเสียหายกายภาพแฟลตนะครับ ถุงมือเดิมแล้วเนี่ยขยายความเร็วเยอะก็จริง แต่ว่า เอ่อ ตัวโดนเป้าอะไรมันก็ เท่านั้นนะครับ พอใส่ไปปุ๊บ โห damage พุ่งเลยครับ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะหินอัญมณีด้วยนะ ได้ crit damage นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย อย่างที่บอกครับ ทำใหม่ก็มักจะดีกว่าของเก่าเนาะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการฟาร์มกันเล็กน้อยนะ เปรียบเทียบกันนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่เป็นถุงมืออันใหม่ก่อนเนาะ ให้สังเกตที่ลูกแก้วมานาของเรานะครับ จะเห็นว่าแทบไม่ลดเลยนะ เพราะว่ามันบอกว่าทุกครั้งที่โดนเป้ามานาบวกสอง แล้วเราก็อัพโซเดียกที่ ทุกครั้งที่โดนเป้ามานาบวกหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับ โดนเป้าทีเนี่ยมานาเราเด้งขึ้นสามเลย แล้วเวลาฟาร์มเนี่ยมอนมันเยอะมากๆ เออเพราะนั้นมานาเราเนี่ยก็ จะ สามารถรีได้ทันนะครับ เนาะก็มีแกว่งๆลงมาบ้าง แต่ก็ตีขึ้นมาได้จากพวกน้ำยามานานะ ก็ช่วยๆกัน เออ ก็ดูค่อนข้างดีครับ อ่ะ คราวนี้เราลองใส่ถุงมือเดิมของเรานะ ผมจะให้ดูปัญหาของตัวละครผมนะครับ เนาะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงต้องทำถุงมือแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่ามานาเนี่ยมันคือฟาร์มไปแล้วไม่สบายใจอะมานามันปริ่ม จะหมดตลอดนะ แล้วก็มีช่วงที่หมดด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเจอ map ขยายทรัพยากรลดเอฟเฟกต์การฟื้นฟูนะ ก็ยิ่งเรียกว่าฟาร์มสะดุดหงุดหงิดเลยนะครับ เนาะก็แนะนำครับถุงมือ option นี้ครับของมิลาเซตินะ ทุกครั้งที่โดนเป้ามานาบวกสอง อ่ะโอเคครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ